นายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน อยู่จากบอ ท่านบอกว่าท่านรัฐมนตรีธรรมนัส วันอังคารนี่ธกส. นะครับเป็นผู้ช่วยใช่ไหมผู้ช่วย ครับ เราจะทำการ kick off kick off แปลว่าอีหยัง ใช่ปล่อยเงิน ให้พี่น้อง เกษตรกรชาวนา ไร่ละ 1,000 บาท และไม่เกิน 20 ไร่ก็คือเป็นเงินไม่เกินครอบครัวละ 20,000 บาท ดีบอ ผู้ไหนทำ รัฐบาลทำ นะครับ ดังนั้นท่านนายกบอกว่าท่านรัฐมนตรีธรรมนัสท่านรองนายกท่านภูมิธรรม เดี๋ยววันอังคารก่อนประชุมครม.เราจะ kick off ปล่อยเงินทั่วประเทศไทยเลย เพราะ เราจะมีถ่ายทอดสดทั่วประเทศ อันนั้นทุกจังหวัดทุกอำเภอเราจะมีศูนย์พิรุณราช ศูนย์พิรุณราชคืออย่าง ศูนย์พิรุณราชคือศูนย์รับรองเรื่องราวร้องทุกข์ ดีใจก็ไปบอกศูนย์พิรุณราชเสียใจเศร้าใจไปบอกศูนย์พิรุณราช ศูนย์บริการพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทุกอำเภอ ตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอ ไม่ใช่อำเภอเกษตรอำเภอ ของแต่ละอำเภอ นะครับ เราจะถ่ายทอดสดทั่วประเทศให้ชาวนาดีใจเสียงดังบ้างว่าเหน็ดเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว ขอได้ตังค์บ้างอาจจะได้ไปเที่ยวบ้าง งานบุญบั้งไฟก็ไปมาแล้วเดี๋ยวมีงานอะไรในงานถัดไปเนี่ย ลอยกระทงก็ลอยให้มีความสุขหน่อย แล้วงานต่อไปอ่ะ ปีใหม่ สงกรานต์มันจะได้มีตังค์จับจ่ายใช้สอย ดีไหมพี่น้อง ไหนดีหัวเราะดังๆสิ คนที่นี่ดีเราให้ทำอะไรก็ทำหมด ดียังวะ คนอีสานว่าง่ายอันนี้เรื่องจริงครับ คนอีสานกับคนเหนือนะว่าง่าย คนเหนือเขาเรียกว่าอู้ง่าย นะครับก็น่ารักอะคนไทยน่ารักหมดนะครับ อันนั้นวันนี้มาเนี่ยคงไม่ต้องบอกอะไรนะฮะ อะไรที่ชาวบ้านได้ชาวบ้านจะรู้ดีกว่าผมอีก ถ้าอะไรที่ว่าชาวบ้าน ไม่ได้ที่ผมจะรู้ดีเพราะว่าเราจะได้รับเสียงร้องเรียนมาเยอะใช่ไหมอธิบดีกรมการข้าว พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ไม่ใช่กาฬสินธุ์ชาวชัยภูมิกำลังรอผมอยู่ช่วงบ่ายผมจะไปชัยภูมิต่อ ผมอยากถามพี่น้องชาวร้อยเอ็ดว่าที่ท่านได้เนี่ยท่านอยากได้อะไรอีกไหมครับ ฮะ